สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพสิทธิ์ท่าแคครับ
กระผมนายชัยรัตน์ ทูปทองครับ
กระผมนายสุพนัสแสงยนต์ครับ โครงงานของพวกเรามีที่ปรึกษาโครงงาน 2 คนคือ อาจารย์วรรณพรยิ้มฉาย และอาจารย์ปทุมทิพย์อินเอกครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงาน วิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่องอ่างล้างจานระดับน้ำระบบน้ำหมุนเวียนนะครับ ขออภัยครับ ซึ่งเคยได้รับเหรียญเงินระดับชาติของงานมหกรรมศิลปหัตถกรรมและเทคโนโลยีของนักเรียนครับ วันนี้ในส่วนของที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันโลกของเรานับว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะด้านทรัพยากรน้ำครับ ซึ่งมีสาเหตุมาจากมนุษย์ ในใช้ชีวิตประจำวันในการระบายน้ำเสียจากครัวเรือนสู่สิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาน้ำเน่าเสีย การประปาส่วนภูมิภาคกล่าวว่าประเทศไทยเนี่ยเมื่อประเมินสถานการณ์ระยะยาวคาดการณ์ว่าจะมีความเสี่ยงกับการเผชิญวิกฤตภัยแล้งมากกว่าน้ำท่วมครับ คณะผู้จัดทำจึงได้คิดค้นประดิษฐ์อ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียนขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวและสร้างสรรค์ชิ้นงานให้ใช้งานได้ในครัวเรือนครับ โดยใช้ระบบ 3R Reduce Reuse และ Recycle ครับ เพื่อการอนุรักษ์น้ำที่มีเหลืออยู่อย่างพอเพียงครับ วัตถุประสงค์ครับ 1 เพื่อประดิษฐ์อ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียน 2 เพื่อนำสิ่งของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ในส่วนของวิธีการดำเนินการนะครับ เราจะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนใหญ่ๆ ก็คือ 1. วางแผนและออกแบบสิ่งประดิษฐ์ ในส่วนของการวางแผนและออกแบบสิ่งประดิษฐ์เนี่ย เราจะมีการศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ของเรา ก็คืออ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียนครับ เราจะศึกษาเกี่ยวกับระบบดักไขมัน ระบบการกรอง ระบบหมุนเวียนน้ำอัตโนมัติ และ ออกแบบถังดักไขมัน ถังกรองน้ำ ถังพักน้ำ และระบบน้ำหมุนเวียนครับ และในส่วนของวิธีการดำเนินการนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อใหญ่ ก็คือเราจะแบ่งเป็น 5 ขั้นตอน ก็คือ 1. ขั้นตอนที่ 1 การทำโครงสร้างอ่างล้างจานครับ 2. การทำถังดักไขมัน 3. การทำถังกรองน้ำ 4. การประกอบอ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียน และสุดท้ายครับ การวัดค่า pH ครับ
ครับสำหรับผลการวัดค่า pH สำหรับน้ำที่ผ่านการกรองของพวกเรานะครับ มีค่า pH อยู่ที่ 7.62 ซึ่งใกล้เคียงกับค่ามาตรฐานครับ และมีค่าความขุ่นอยู่ที่ 4.42 NTU ซึ่งใกล้เคียงกับค่ามาตรฐานครับอ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียนของเรามีการแยกชั้นของไขมัน แล้วก็การกรองที่ใกล้เคียงกับการผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคครับอ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียนของเรามีระบบที่สามารถแยกไขมันและนำไขมันไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ได้ และมีระบบในการกรองที่ใช้หลักการกรองแบบเป็นชั้นๆ ได้แก่ทรายละเอียดทรายหยาบกรวดละเอียดกรวดหยาบ และถ่านครับ ทรายและกรวดจะมีหน้าที่เป็นตัวดักจับตะกอนและถ่านจะเป็นตัวดูดสีและดูดกลิ่น น้ำที่ผ่านการกรองจะไหลเข้าสู่ถังพักน้ำ หลังจากนั้นเราจะมีการเติมแคลเซียมไฮเปอร์คลอไรต์ 65%เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อครับ ดังนั้นเราจะสามารถนำน้ำที่ผ่านการกรองเราเนี่ยนำกลับมาใช้ในการล้างจานครั้งต่อไปได้ครับ ประโยชน์ที่ได้รับคือเรา ได้นำน้ำที่ใช้ ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดและเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำครับ
ซึ่งอ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียนของเราครับเป็นไปตามระบบ STEM ศึกษาครับในส่วนของวิทยาศาสตร์คือการดักไขมันการกรองน้ำแรงดันและทักษะทางวิทยาศาสตร์ครับในส่วนของเทคโนโลยีคือการสืบค้นข้อมูลโดยใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่อย่างล้ำสมัยในส่วนของวิศวกรรมศาสตร์คือการออกแบบอ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียนด้านคณิตศาสตร์ก็คือการวัดรูปทรงและเรขาคณิตครับสุดท้ายนี้อ่างล้างจานระบบน้ำหมุนเวียนเป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คุ้มค่าที่สุดครับพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณครับ
ครับ